มาดูการทำงานของ พนักงานนวดนะครับ
โอ้
แต่ละคนก็ขยันกัน ตั้งแต่เช้าเลยครับ อีกคนหนึ่งก็ ไม่รู้เป็นอะไร อายครับที่จะออกกล้อง เข้าไปหลบอยู่ในมุมตรงนี้ นี่ สาวน้อยครับสาวน้อย เขาเรียกสาวน้อยตกน้ำ
เฮ็ดมาก็เฮ็ดดีเดี๋ยวยา
นี่คือความสามัคคีของ คนงานครับ กำลังหากิจการทำอะไร
โอ้ยเย็น
อืมตอนนี้ก็ ร้อน
เสือ
งานยังไม่เสร็จเลยมานี่แล้วไปทำงาน ไปทำงาน ยังไม่เสร็จเลยมาหลบแล้ว เออ ยังบ่ทันแล้ว
บ่ต้องปิดบ่ต้องปิด
อย่าไปปิดมัน นี่ส่งให้เจ้ขวัญอยู่แล้ว ว่าวิธีการเออเดี๋ยวเพิ่นก็ส่งมาว่าเออ ในเรื่อง อืม ดูพนักงานนวดนะครับ
ถ่ายรูปเอาจะช่วยอัดวิดีโอ
พนักงานนวด
ไอ้นี่คือว่าคุณจอคุณจอหัวหัว อันเดิมคือ
อายครับอายกล้องครับ
ได้ไหม
เดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์หน่อยว่า น้องน้อง ขอสัมภาษณ์ หันหน้ามา มาสัมภาษณ์แน่มา รู้สึกจังไดกัน ได้มาอยู่นี่
รู้สึกดีมาก
<laughs> รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
มันหัวใจมันบ่ปลอดโปร่ง
ไปมึงกระจกพี่
มุกมุกถ่ายไปมุก
หืม
โทรศัพท์ถ่ายส่งไป
โอ้
อ่า
เบื่อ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 
เบื่อ
เฮ้ยเบื่อจังไหนนี่กล้องอัดอยู่ได้นี่ได้
เมื่อย
อย่าไปว่าเบื่อ
ลาบาเบื่อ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  นี่
ว้า
นี่นั่นกินด้วยอู้ยเนาะ ยักษ์หน่อย
เจ้ารู้สึกจังไดแน่ที่ได้มาเฮ็ดเวียกอยู่นี่
บ่จ้าดอก บ่ ยไม่
อันนี้ก็ลบหน่อย เขาทำการทำงาน
เอ้ยเซิร์
เออไป
เอ้ยไร อะไรจ้ะ โอ้ยว่าแต่ ใส่ติ๋วนี่นะ
ยามาช่างซีมาช่าง
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ทำดีไม่ต้องอายเขาว่า ไอ้ทำไม่ดีอ่ะอาควรอายเราทำงานไม่ต้องอาย
เดี๋ยว
ทำสิ่งที่ถูกต้อง
อะไร
อืม
ใส่พี่ สนิทมึงแค่เด้อ
มาไปไปก่อน
จัดให้มันดีๆนะ เอออย่างนี้มันก็ ลูกค้าก็น่ามานวดเลย
อันนี้ผมมีผ้าแพร่หน่อยเออส้น ไม่มีผ้าแพร่หน่อย
นี่เขาไปเบิ่งแน่มั้ง แห้งซ้ำพื้น
นี่ยังอีกจักอัน
สาม
นี่คนนี้มานอน สองคนนี้ ไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาจับออก
นั่นตาย ตาย กาแฟนี่ไม่กูกินกูจะกินแค่นั้นแหละบักคนนี้
งะ ดีๆอย่างนี้
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยเบิร์ด พี่อยากจะไปถืออยู่นาโบ
เอาไหนวะ
นาผม
ไป อีกสองอัน
เดี๋ยววันนี้จะขอสัมภาษณ์ พนักงานนวดหน่อย ว่ารู้สึกยังไงที่ได้มาอยู่อย่างนี้
พูดถึงเรามาก
อ่าขอโทษ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อย
แล้วก็พี่
มานี่ มานี่
ออกมาจากหนึ่งให้อีกคนหนึ่งมาเบิ่งเด้อโลหาตำรวจโลว่าพวกนี้ไปไปโลหา
มีดำถ่ายอยู่ได้นี่เจ้า
ไป
ถ่ายบันทึกวิดีโอไว้อยู่
เลี้ยงบ้าไป อยากดีแท้ ไปจะเอาไผ่เมื่อดิโลใส่กัน
อ่ะเข้ามานั่งเล่น
แม่ จะมาจะใส่
มาติโค้ง
แม่ กามันมา มันคืออย่าง มันคืออย่าง